นโม พุทธ ทายอสิทอทมอ อาอิ อีอึอืออุอูฤรือลึลือเอแอไอ ไอโอเอาอัมอะ สวัสดีครับ พบกับ เดอะขลัง Channel สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการอาราธนาพระเครื่องที่เราจะนำ มาคล้องคอนะครับ ก็มีหลายๆท่านเนี่ยก็ได้สอบถามผมมาว่าเราจะใช้พระคาถาบทใดเนี่ยในการอาราธนาพระเครื่องของเรานะครับ ผมก็ บอกได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะนำพระคาถาบทต่างๆเนี่ย มารวบรวมเอาไว้นะครับ แล้วก็จะใช้อาราธนาเป็นส่วนตัวของผมนะครับ ส่วน ใครจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยผมก็ แล้วแต่ท่านนะครับ ผมว่าแล้วแต่ท่านนะครับ สำหรับส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็จะใช้พระคาถาที่ผมนำมาผูกรวมกันเนี่ย ใช้อาราธนาพระนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะไม่ค่อยนิยมนะครับนำรูปที่เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยมา คล้องคอหรือว่า ห้อยคอเนี่ยนะครับ เพราะผม ในใจของผมนะครับ ส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่า ตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ เหมือนกับต่ำไปหน่อยนะครับสำหรับองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยที่จะมาอยู่ในคอเราเนี่ย เวลาเราไปไหนมาไหน หรือว่ากินข้าวกินน้ำกินอะไรเนี่ยมือเราเนี่ยต้องยกขึ้นข้ามหัวท่านนะครับ เพราะ อยู่ที่คอเนี่ย เวลาเรากินน้ำกินอะไรเนี่ยหรือว่า บางท่านเนี่ยชอบดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะครับ แต่ว่ามีพระเนี่ยคล้องคออยู่ เวลายกแก้วกระดกเนี่ย ก็คือข้ามหัวพระตรงๆเลยเนี่ยนะครับ ผมจึงไม่ค่อยนิยมห้อย พระที่เป็นรูปพระพุทธเจ้าเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากผมก็จะ คล้องคอหรือว่าห้อยพระเนี่ย เป็นเทพหรือว่า เป็นพระเกจิอาจารย์ หรือว่าเครื่องรางของขลังอะไรประมาณนี้แหละครับ ที่ผม นำติดตัวอยู่ประจำเนี่ยก็คือ เหรียญขององค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ เดี๋ยวผมจะ นำ เหรียญเนี่ยมาอาราธนาคล้องคอให้ท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจ เรื่องของพระคาถาหรือว่าการอาราธนาพระเครื่องขึ้นคอเนี่ยก็ลองชมหรือว่าลองศึกษาดูได้นะครับจะทำตามผมหรือไม่ทำตามเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเป็นการผูกพระคาถาขึ้นมาด้วยตัวเองก็มีอยู่หลายๆบทนะครับเดี๋ยวเวลาผมอาราธนาแล้วเนี่ย ให้ท่านลองฟังดูแล้วกันนะครับนี่แหละครับ ผมก็จะมีติดตัวอยู่ประจำนั่นก็คือ องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ ทั้งสององค์เลย เอาละครับก็จะมาลอง ชมการอาราธนา พระเครื่องขึ้นคอของผมนะครับ ก่อนเราจะออกจากบ้านหรือว่าออกเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็ควรอาราธนาท่านขึ้นคอก่อนนะครับไม่ใช่ว่ายกมือไหว้แผลบแล้วก็ ออกจากบ้านเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าจริงๆพระเครื่อง ต่างๆเนี่ยก็ได้ทำการอธิษฐานจิตหรือว่าปลุกเสกด้วยยานต่างๆด้วยพระคาถาหรือว่าเวทมนต์ต่างๆก็ดีเนี่ยก็จะมี อานุภาพอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรานำมาอาราธนาแล้วก็ใช้พระคาถาเพิ่มเติมไปเนี่ยก็เพื่อที่จะ เสริมพลังอำนาจให้แก่เครื่องรางของขลังหรือว่า พระเครื่องของเราเนี่ยให้มีอำนาจพุทธคุณที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็เหมือนกับ เป็นการชาร์จแบตโทรศัพท์นี่แหละครับ เรามีแบตอยู่แล้วเนี่ยเราก็ชาร์จให้เต็มเนี่ยยิ่งเต็มอานุภาพก็ยิ่งเข้มขลังนะครับผมบอกได้เลยเอาละครับมาฟังผมอาราธนาพระเครื่องขึ้นคอนะครับเป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ พุทธังอาราธานังธัมมังอาราธานังสังฆังอาราธานังลูกขออาราธนา คุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมลูกขออาราธนาคุณพระธรรมเจ้าลูกขออาราธนาคุณพระสังฆเจ้าลูกขออาราธนาคุณพระรัตนจักรชัยสิทธิ์ลูกขออาราธนา องค์พระบรมมหาโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรลูกขออาราธนาองค์พระบรมมหาโพธิสัตว์องค์พ่อจตุคามรามเทพลูกขออาราธนาองค์พระบรมมหาโพธิสัตว์พังประการลูกขออาราธนาองค์พระบรมมหาโพธิสัตว์ ทุกๆพระองค์ที่ลูกได้นำมาสักการะบูชาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ทั้งที่ลูกได้เอ่ยพระนามและไม่ได้เอ่ยพระนามลูกขออาราธนา คุณบิดารักษาคุณมารดารักษาคุณครูบาอาจารย์รักษาคุณเทพเทวดารักษาลูกขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆพระองค์ที่ลูกได้นำมาสักการะบูชาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ลูกขออาราธนาองค์พ่อจตุคามรามเทพ ลูกขออาราธนาให้ปกปักรักษาคุ้มครองลูก ให้รอดพ้นจากยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงลูกขออาราธนา โอมณหน้าทองณแสงเรืองรองณทองหน้าภู อิติปรมิตาติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมนุปปโตอิติปิโสจเตนะโมนะมะนะอะนอกนะกะโอกะโนกะนะอะกะอังนะอังมะกะนะอะอะนะโนอะกโนนะโอกะนะกะอังกะนะโอกะนะนะโนอะกอะอะนะโนนะกโกนะอะอะกะอะอะโกโออะกะโนนะนะ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ ทอรันโตศิละสมาธิทอรันติมละมัตโนทอรันโตกรรมฐานานังทอรันตังนะมามิหัง พุทธังท้อสารพัดอาวุธอมนุษย์ท้อธัมมังท้อสารพัดอาวุธ อมนุษย์ท้อสังฆังท้อสารพัดอาวุธอมนุษย์ท้ออุทธังอัตโทนโมพุทธายะยะถาพุนโมนะอสังวิสโรปุสะภุพะพุทธังกันนะกันนะพุทธังธัมมังกันนะกันนะธัมมังสังฆังกันนะกันนะสังฆังอุทธังอัตโทโทอุทธังขัด นะผิดนะพัดโมขัดพุทธปิดพระพุทธเจ้าแผงฤทธิ์ปิดด้วย นะโมพุทธายะ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะอินดูพระพุทธเจ้ารักในตัวกูนะโมพุทธายะ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดขอให้ลูกแคล้วคลาด จากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงลูกขออาราธนาองค์พ่อจตุคามรามเทพ พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ ลูกขออาราธนา สาธุ สาธุสาธุลูกขออาราธนา จากนั้นก็นำมาคล้องคอได้เลยครับ นี่แหละครับก็คือการอาราธนา พระเครื่องหรือว่าเครื่องรางของขลังต่างๆขึ้นคอของผมนะครับ ก็จะมีดังนี้แหละครับ เนี่ยแหละครับก็คือการอาราธนาพระเครื่องที่ผมใช้พระคาถาที่ผม นำมาผูกเองเนี่ยนะครับก็ใช้อาราธนาอยู่เป็นประจำนะครับผมจะออกเดินทางไปไหนมาไหน ก่อนที่จะออกจากบ้านเนี่ยผมก็อาราธนาเป็นประจำนะครับ คือหลักใหญ่ๆก็คือเราคล้องพระองค์ไหนเนี่ยเราก็เอ่ยชื่อท่านนะครับ เอ่ยชื่อท่านในเวลาอาราธนานี่แหละครับเป็นหลักสำคัญเพื่อเพิ่มอานุภาพความเข้มขลังให้กับ พระเครื่องหรือพระบูชาของเรานะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณ ที่นี้นะครับขอบพระคุณมากครับที่ให้การรับชม เดอะขลัง Channel สวัสดีครับ